เริ่มต้นกันที่จังหวัดอุดรธานีประชุมคณะกรรมการด้านงบประมาณ และงานก่อสร้างอาคารและภูมิสถาปัตย์การจัดงานมหกรรมพืชสวนโลก ที่ศาลากลางจังหวัดอุดรธานีนายราชันซุนหัวรองปลัดกระทรวงมหาดไทยและนายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนำหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดอุดรธานีเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการบริหารการจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกจังหวัดอุดรธานีปี 2569 ครั้งที่ 4/2567 ผ่านระบบ Zoom Meeting จากห้องประชุมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กรุงเทพโดยมีนายประยูรอินสกุลปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานการประชุม ซึ่งในที่ประชุมได้แจ้งให้ทราบถึงแนวทางการใช้จ่ายงบประมาณการขอยกเว้นการปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐปี 2560 การดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างงานก่อสร้างอาคารและภูมิสถาปัตย์โครงการจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกจังหวัดอุดรธานีปี 2569 พร้อมพิจารณาการส่งมอบผังแม่บท master plan และการส่งมอบกรรมสิทธิ์ผังแม่บทรายละเอียดโครงการจัดสร้างพื้นที่จัดงานมหกรรมพืชสวนโลกจังหวัดอุดรธานีและเรื่องการส่งมอบพื้นที่จัดงานมหกรรมพืชสวนโลกให้ที่ประชุมได้รับทราบ
ยังขออนุญาตนะคะ สำนักงบประมาณค่ะในก็มีหนังสือไปที่กรมมหาดไทยค่ะเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างอนุมัติแบบรวมอนุญาตเปลี่ยนรายการนะคะงบประมาณ
แต่ถ้าหากมีการเปลี่ยนแปลงรายการกี่รายการกี่รายการ
67อย่างแน่นอน ผมได้ทำหนังสือนำเรียนท่านไปแล้วครับ
นะครับไม่ต้องมีอะไรเลยไม่ต้องมีหลักประกันไม่ต้องอะไรเดินไปถึงก็ไปซื้อเอามาขายแล้วขายมาเป็นข้อ